นมัสการค่ะหลวงตา นำมาที่นี่ครั้งแรกค่ะ ได้ฟังคลิปธรรมะหลวงตามาบ้างแล้วค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าคือเหมือนทุกครั้งที่มีความคิดขึ้นมาค่ะ ก็จะสังเกต แต่ว่าบางทีก็เห็น บางทีก็อินเข้าไปเลยค่ะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะต้องปฏิบัติอ่าเหมือนอยากให้หลวงตาชี้แนะมากกว่าค่ะ เพราะว่าบางทีมันก็อินไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งก็เห็นว่ามันไม่ใช่เรา แต่ว่าก็น้อยมาก
ไอ้ของหนูนี่ดูไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรฮะ คือมันพื้นมันมาจากพื้นฐานนิสัยที่ภาษาพระเขาเรียกว่าอาสวะ อาสวะหรืออนุสัย คือพื้นฐานนิสัยสันดานของหนูมันมันไม่ มันไม่ได้ทำให้หนูมีความทุกข์ความเครียดมาก อันนี้เป็นพื้นฐานนิสัยสันดานที่อันนี้ใครมีอย่างนี้มาเขาเรียกมีบุญวาสนาบารมีมาแต่ปางก่อนคือพระอรหันต์ทั้งหลายพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกเนี่ย ญาณสุดท้ายญาณคือความรู้แก่ใจ เป็นปัญญาวิมุตติญาณทัศนะญาณคือเป็นปัญญาวิมุตติญาณทัศนะรู้แจ้งว่าสิ้นอาสวะ คืออาสวะก็คือนิสัยสันดาน คือกิเลสเครื่องดองสันดาน หรือนิสัยสันดานที่เป็นเครื่องกิเลสเครื่องดองสันดานเนี่ย มันที่ทำให้ชอบคิดชอบพูดชอบกระทำให้ตัวเองเป็นทุกข์เดือดร้อนและทำให้คนอื่นเป็นทุกข์เดือดร้อนเนี่ยอันนี้มันหมดสิ้นไปแล้ว อยู่เหนืออำนาจมันแล้วมันไม่มันไม่มีสิทธิ์ที่จะลากเราไปอีกแล้ว อยู่เหนือมัน เออ แต่เนื่องจากหนูเนี่ยพื้นฐานนิสัยอาสวะอนุสัยนิสัยสันดานของหนูเนี่ยกิเลสเครื่องดองสันดานของหนูเนี่ย มันไอ้ส่วนที่มันจะทำให้หนูและคนอื่น เป็นทุกข์เดือดร้อนไม่ค่อยมี มันถือว่ามีโชควาสนามากเลย แต่ไอ้โชควาสนานี่มันก็เกิดมาจากเราประพฤติปฏิบัติเพียรประพฤติปฏิบัติมาหลายภพชาติ เออ ตอนนี้ เออ อย่างไร คือ ถ้าจะพูดถึงที่สุดแห่งทุกข์มันก็ต้องอีกอย่างหนึ่งเนาะ แต่ถ้าพูดถึงเราปกติธรรมดาธรรมดาหนูก็อย่างนี้แค่นี้ก็หนูก็พอแล้ว คือมันก็ไม่ได้ มีทุกข์เดือดร้อนอะไร ชีวิตก็รื่นเริงดี ชอบหัวเราะล้วน เออมันก็ไม่มีอะไร <laughs> ก็ จิตใจก็รื่นเริงดีอยู่แล้ว เออ แต่ในใจลึกๆมันก็จิตใจรื่นเริงไม่ได้ไม่ได้ทำเดือดร้อนนะไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนตัวเองก็ไม่ได้มีความทุกข์เดือดร้อนหัวเราะง่าย แต่ในใจลึกๆมันทำไมมี มีแอบเศร้าหมองอยู่ ในใจลึกๆมีความเศร้าอยู่ แปลกมากเลย แต่ตอนที่มันไม่ พื้นฐานนิสัยอาสวะมันไม่ได้ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์เดือดร้อนเกิดเป็นทุกข์เดือดร้อน มีความเศร้าอยู่ ซ่อนเร้น เศร้าหมองซ่อนเร้น มีครอบครัวป่ะ
ไม่มีค่ะมีแค่พ่อแม่แล้วก็น้องสาว
ฮะ
มีแค่พ่อแม่แล้วก็น้องสาวค่ะไม่มีครอบครัว
เออแต่ใส่มันจะห่วงพ่อแม่ ไอ้ที่เศร้าเศร้าเศร้าหมองนั่นมี น่าจะห่วงแม่ น่าจะห่วงแม่ ความรัก รักพ่อแม่รักแม่ มันก็เลยมีมีเศร้าเศร้า รักพ่อรักแม่ เนี่ย เพราะว่ามันมันมัน แต่พื้นฐานที่จริงมันไม่ได้ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์เดือดร้อนคนอื่นไม่ได้ทุกข์เดือดร้อนแต่ความรัก ความห่วงความกังวลมันกลับมาเป็น กลับมาแทงเราซะอีก มาเป็นความเศร้า เป็นหอกทิ่มแทงใจเรา มันเลยมันเลยมองเห็นในความเศร้าอยู่ในใจหนูหน่อยๆความเศร้าหมอง หนูต้อง ไอ้ไอ้ไอ้ที่มันไปคิดในเศร้าเนี่ยมันเป็นมันเป็นความปรุงแต่งหนูต้องเห็น เพราะว่ามัน แม่หรือพ่อเขาอยู่ข้างนอกมันจะเขาจะทำให้เราเศร้าไม่ได้หรอก มันเศร้ามันจะต้องไปจากใจของเราที่คิดปรุงแต่งไปทำให้เศร้า คนก็อยู่นอกมันทำให้เราเศร้าไม่ได้หรอก อย่างเช่นเขาก็นอนอยู่ติดเราอ่ะเขาก็หลับเราก็หลับนะไม่เศร้าเลยตอนนั้นน่ะตัวติดกันเนี่ยมันไม่เศร้า แต่พอรู้สึกตัวมามันมันไปคิดปรุงแต่งกับเขาว่าอย่างไร คิดปรุงแต่งว่าเขาห่วงเราเราห่วงเขา เขาป่วยเราป่วยเช่นอย่างเงี้ย เรากลัวว่าเราจะเป็นอะไรกลัวเขาจะเป็นอะไร ไม่อยากให้เขาไม่สบายใจแค่ไปคิดแบบเนี้ยมันก็หลงไปกับความคิดปรุงแต่งทำให้เราเศร้าเลย คือพื้นฐานนิสัยของหนูเนี่ยหลวงตาว่ามันมัน มันเป็นพื้นฐานนิสัยที่ดี คือไม่ได้ชอบทำให้คนอื่นเป็นทุกข์เดือดร้อนไม่ได้ชอบไปให้ตัวเองเป็นคนทุกข์เดือดร้อนหนูก็รื่นเริงง่ายหัวเราะง่าย แต่ไอตอนความรักเนี่ย ความรักพ่อแม่ ห่วงใยผูกพันมันเลยกลับทำให้มาย้อนกลับมาทำให้จิตใจของหนูเศร้าหมอง ความจริงเนี่ยที่มันเป็นเช่นนี้ได้เพราะมันหลงไปตามความคิดปรุงแต่งหนูยังไม่เห็นความคิดปรุงแต่ง ว่าความทุกข์ความเศร้าหมองมันเกิดจากความคิดปรุงแต่งไม่ได้เกิดจากพ่อแม่ไม่ได้เกิดจากคนอื่นทำให้เป็น มันเป็นไปจากความคิดปรุงแต่งของเราเอง แบบเดียวกันกับหมอจุงจิงอะแบบเดียวกัน นั่งติดกันเนี่ยเนี่ย แบบเดียวกันคือพื้นฐานนิสัยทั้งคู่เนี่ยเหมือนกับหมอจุงจิงเพราะหนูชื่ออะไรลูก
ลูกน้ำค่ะ
ลูกน้ำ
ค่ะ
เออลูกน้ำกับหมอจุงจิงเนี่ย ก็แบบเดียวกันพื้นฐานนิสัย พื้นฐานนิสัยคือไม่ได้ไม่นิสัยชอบช่วยคนอื่นเกื้อกูล ไม่ไม่ชอบเบียดเบียนใครไม่ไม่ชอบเอาเปรียบใคร ไม่ไม่ได้ทำให้ใครเป็นทุกข์เดือดร้อนไม่ได้ตัวเองก็ไม่ได้ นี่ก็แล้วไม่มีครอบครัวทั้งคู่ เนี่ยมันก็แต่สิ่งที่ห่วงก็คือ ตัวเองและพ่อแม่ เนี่ย เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ความทุกข์ที่ ห่วงตัวเองและพ่อแม่ไอ้ตัวเนี้ยมัน มันเป็นความคิดปรุงแต่ง ธรรมชาติเดิมแท้เนี่ยมัน มันไม่มีทั้งความยึดไม่มีทั้งความห่วงได้ มันความคิดความห่วงได้มันต้องมาจากความคิดปรุงแต่ง ธรรมชาติเดิมแท้ของใจมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรปรากฏมันเป็นธรรมชาติรู้ที่ไม่มีอะไรปรากฏ มันได้แต่รับรู้รับทราบว่าภายในร่างกายในจิตใจมันเป็นยังไง แต่มันเองไม่มีอะไรปรากฏ มันสภาพเดิมแท้มันเป็นธรรมชาติ นี่เมื่อเราไม่เห็นความคิดปรุงแต่งอันเนี้ย มันก็เลยหลงไปตามความคิดปรุงแต่ง ตอนนี้ จะทำยังไง ถึงจะให้เห็นความคิดปรุงแต่ง ความ รักความห่วงความกังวล พ่อแม่ตัวเอง เพราะว่าไอ้ความคิดปรุงแต่งเป็นตัวเราเป็นเขาเป็นเขาเป็นเรานี่มันเป็น มันเป็นสังโยชน์สิบ เป็นสังโยชน์เป็นเครื่องผูกมัดเครื่องร้อยลัด แล้วมันเป็นอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยวิญญาณังในปฏิจจสมุปบาท ความยึดมั่นถือมั่นคิดปรุงแต่งยึดมั่นถือมั่นเป็นเราเป็นเขาเป็นเขาเป็นเรา มันจะพ้นได้ต้องเห็นว่าเห็นความคิดปรุงแต่งเนี่ยเป็นไม่ว่ามันเป็นสิ่งปรุงแต่ง เลยความปรุงแต่งไปมันเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งไม่อาจปรุงแต่งได้ อันนี้หนูคงเคยฟังมาบ้างนะ
เคยฟังค่ะหลวงตา
แล้วที่หลวงตาพูดเนี่ยหนูพอเข้าใจไหม
พอเข้าใจค่ะ
แต่หลวงตาพูดมันถูกหรือผิดเลยมันไม่รู้ เพราะหนูก็ไม่รู้จักหลวงตาหนูก็เพิ่งมาครั้งแรก หลวงตาก็ไม่รู้จักหนูว่าไง
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็ห่วงป๊ากับแม่ค่ะบางทีก็มีห่วงน้องสาวนี่แหละค่ะ
นี่น้องสาว
ใช่ค่ะ
เออ เออ ไม่มีกี่คน
คนเดียวมีเนี่ยค่ะมีกันสองคน
มีสองคน
ใช่ค่ะ
แล้วพ่อกับแม่มาไหม
ไม่มาค่ะ
วันหลังเอาพ่อกับพ่อกับแม่มาเนาะจะได้หมดห่วง
<laughs>
เออ ดี คือพื้นฐานของหนูเนี่ยมันเหมือนคนเนี่ยนั่งสามคนเรียงหน้าเนี่ย หมอจุ้งจิงหนูน้ำหนูลูกน้ำนี่แล้วหนูอะไร
ลูกน้ำค่ะ
น้องสาวชื่ออะไร
ลูกยาค่ะ
ฮะ
ลูกยา
ลูกยา
ใช่ค่ะ
หมอจุ้งจิงลูกน้ำลูกยา มีมีครอบครัวไหมเออลูกยาก็ไม่มี สามคนเนี่ยมัน พื้นฐานนิสัยเหมือนกัน มาจากบุญวาสนาบารมีแท้ๆของเดิม ที่ทำให้อาสวะ อนุสัยนิสัยสันดาน กิเลสเครื่องดองสันดานเนี่ยมันบางเบามานะ ตั้งแต่ภพชาติก่อนๆ มันก็มาเหลือไอ้ทำความเข้าใจเบื้องปลาย มันก็ทำความเข้าใจไปพร้อมกันเลยสามคนเนี่ยก็ พูดใหม่สามคนพูดใหม่พูดไปพูดมาเลยเนี่ย มันก็คือว่ามันก็ คล้ายๆกัน ความรู้ความเข้าใจได้ทำในขั้นละเอียดสุดท้ายก็ต้องพอๆกัน เราจะพ้นทุกข์ก็เหมือนกัน แบบเดียวกัน นะ ไอ้ ผู้หญิงก็ห้ามถามอายุไว้เอาไม่ถามก็ได้
ยังไม่ถึงสามสิบค่ะหลวงตา
เขาเออ อะ
ยังไม่ถึงสามสิบค่ะ
ถึงสามสิบไอ้ไอ้นี่ก็เท่าไหร่ เออไอ้เด็กๆไอ้แปลก สนใจปฏิบัติธรรมตั้งแต่ยี่สิบยี่สิบกว่าเอง แล้วดีแล้วเว้ย เพราะว่ามันนั่งหน้าสามคนนี่มัน มันผ่องใสออกมานี่หนูนี่คนสี่คน นี่มัน แล้วก็ไม่มีครอบครัวหมดเลยสี่คน เออดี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  กุฏิหลวงตากำลังจะสร้างนะอีกหลายหลังยังไม่สร้าง <laughs> ยังไม่ได้ยังไม่ได้สร้างยังสร้างเออ อายุอย่างน้อยๆไม่มีครอบครัวดีเหมือนกันนะ แล้วก็ทำก็บุญวาสนาบารมีเก่ามาก็ ดีปางก่อนดีมาก มันไอ้บุญวาสนามันจะดูง่ายวาสนาบุญวาสนาบารมีมาแต่ปางก่อนคือนิสัยสันดาน ที่เป็นอาสวะอนุสัยกิเลสเครื่องดองสันดานมันไม่ได้การคิดการพูดการกระทำชีวิตก็ไม่อยู่มันไม่ ไม่ได้ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์เดือดร้อน มันไม่ได้ทำให้คนอื่นเป็นทุกข์เดือดร้อนไม่เบียดเบียนตัวเองให้เป็นทุกข์เดือดร้อนการคิดอ่ะการคิดการพูดมันไม่เบียดเบียน อย่างเราถ้าเราชอบตำหนิติเตียนนินทาว่าร้ายคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้เห็นอะไรก็ไม่พอใจไปหมดเลยขี้กุดหงิดขี้ฮึดฮัดฮึดฮัดไอ้อย่างเนี้ย มันเนื้อไม่กินหนังไม่ลองนั่ง หาเรื่องกระดูกมาแขวนคอวันทั้งวันเนี่ยอย่างเงี้ยหาเรื่องทุกข์ มีแต่เรื่องทุกข์ความสุขหายาก หงุดหงิดไปหมดเนี่ยฮึดอัดฮึดอัดอุ้ยอัดอัดอึดอัดอะไร เฮ้ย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  เหมือนควายไล่ควาย เออ มันรู้สึกว่าไอ้อย่างนั้นก็เป็นมันมันพูดยากเหมือนกันเพราะมันเป็นนิสัยสันดานของเขาเป็นอาสวะนุสัย เป็นกรรมเก่า และกรรมในปัจจุบัน แต่กรรมเก่าแบบนั้นเขาก็คือเขาเป็นแบบแบบนั้นจนเคยตัวเคยใจ จนเป็นอาสวะนุสัยไม่ได้แก้มันก็เลยลำบาก ไอ้ที่เป็นแบบแบบนี้มันจะเป็นอิจฉาริษยาเขาเพราะว่าเขาแก้มา ด้วยความทุกข์ยากลำบากมาหลายภพชาติมาเป็นอสงไขยแก้มาเรื่อยๆแก้นิสัยสันดาน ที่การคิดการพูดการกระทำที่ชอบทำให้ตัวเองเป็นทุกข์เดือดร้อนทำให้ผู้อื่นทุกข์เดือดร้อนนั้นมันถูกแก้มาแก้มาแก้มาจนกระทั่งมันสิ้นอาสวะพระเจ้าพระปัจเจกพระเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยสิ้นอาสวะ อืมสุดท้ายมีญาณอย่างรู้ว่าสิ้นอาสวะแล้วอันนี้ใจสันดานเนี่ยชอบคิดชอบพูดชอบกระทำความปรุงแต่งในจิตใจทำให้ตัวเองเป็นทุกข์เดือดร้อนทำให้ผู้อื่นทุกข์เดือดร้อนเนี่ยมันหมดสิ้นไปแล้วไม่เหลือหรอ ไม่มีแล้ว ก็ บรรลุอาสวะขยญาณ คือญาณสุดท้ายที่จะเป็นพระอรหันต์ต้องได้อาสวะขยญาณ คือสิ้นอาสวะ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปดูความคิดแล้วก็การยึดเป็นตัวเองมากขึ้นค่ะ
ดีแล้วดีแล้วลูกดีแล้ว เก่งมากนะเอ้ยหนูอายุกันยังไม่มากเลยทำไมหนูสนใจมาสนใจประพฤติปฏิบัติธรรมฟังธรรม
ขอบคุณ น่าจะ
ฟังกับหลวงตามันนานแล้วเหรอ
มาสักพักน่าจะช่วงต้นปีค่ะพอดีว่ามีพี่ที่ไปปฏิบัติธรรมด้วยกันเขาเปิดคลิปหลวงตาก็เลยฟังมาเรื่อยๆค่ะตั้งแต่เรื่อง เหมือนมีพี่ พี่เก๋พี่เก๋ที่มากับพี่หมอเดย์ค่ะเหมือนพูดเรื่องว่าสุด เหมือนทุกครั้งที่ปฏิบัติธรรมก็จะยึดว่าเราจะมีตัวตนที่จะไปนิพพานแต่สุดท้ายแล้วเหมือนตอนนั้นพี่เก๋พูดกับพี่พี่เดือนนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่เราเห็นว่าเราจะไปนิพพานมันก็คือการยึดว่าเป็นตัวตนคือหลังจากนั้นก็เลยแบบเออมันก็จริง เราก็เลยฟังหลวงตามาเรื่อยๆค่ะอาจจะไม่ได้ฟังแบบทุกวันแต่ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ เปิด YouTube เนี้ยค่ะก็จะเปิดคลิปหลวงตาฟังเพื่อที่จะแบบมามองและพิจารณาในมุมที่ถูกต้องค่ะ น่าจะเริ่ม
ดีแล้วมาก็ดูดีมาแล้วแหละปฏิบัติมาดีพื้นฐานดี เนาะอันนั้นแหละสิ้นตัวตนมามาทางสิ้นตัวตนก็ถูกต้องแล้ว ไม่ผิดหรอก เพราะว่าธรรมพระเจ้าที่สุดมันคือความไม่มีตัวตนมาแต่แรก
ขอบคุณค่ะหลวงตา
ลูกน้ำลูกยาอ่ะตอนนี้ลูกยาเป็นไงบ้าง
ลูกยา ค่ะหนูก็มีโอกาสได้ฟังธรรมของหลวงตาบ้างแล้วก็พระอาจารย์
ใครฟังก่อนกันเนี่ยพี่กับน้องเนี่ย พี่ฟังก่อน
ก่อนแล้วก็แนะนำค่ะ
แล้วก็ส่งให้น้องฟัง
ใช่ค่ะ
เออ
แต่ว่าหนูเองก็เหมือนยังขี้เกียจค่ะ ไม่ค่อยได้ปฏิบัติไม่ค่อยได้พิจารณาตัวเอง
เออพูดใกล้ไมค์นิด
อ๋อค่ะ ก็เลยอ่าอยากที่จะเหมือนปฏิบัติอยากอยากขยันให้มากกว่านี้อะค่ะ
เออดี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 สาธุเลย ลูกยา ทำไมจึง อายุยี่สิบแปดทำไมจึงชอบมามาปฏิบัติธรรมฟังธรรม
เพราะว่าพี่สาวแนะนำค่ะ
อยากแนะนำแล้วพอเขาแนะนำแล้วเป็นไงบ้างเรารู้สึกยังไง
ใช่ ก็รู้สึกสนใจแล้วก็
สนใจ
ใช่ค่ะ
ทำไมจึงพอพี่พี่แนะนำปุ๊บเราสนใจเลยปกติที่คนอื่นแนะนำแต่แต่ชักชวนแทบตายยังไม่สนใจเลยนี่พอพี่สาวแนะนำหนูหนูสนใจอยากจะรู้เหมือนกันว่าทำไมหนูสนใจ
ก็คือเหมือนเหมือนพอได้ไปปฏิบัติคือมีครั้งหนึ่งที่ไปปฏิบัติแล้วเหมือนเหมือนเห็นเหมือนเข้าใจว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเหมือนเคยเข้าใจ แล้วก็อยากที่จะกลับไปอยู่เหมือนจุดนั้นนะคะ
นี่มันของเก่าชัดๆเลย น่าจะเคย เป็นแม่ชีมาเก่า <laughs> เลยสงสัยไง เอ๊ะทำไมพี่พี่สาวแนะนำปุ๊บหนูสนใจเลยความจริงของเก่าของหนูเอง พื้นเดิม เนี่ยมันคล้ายๆอย่างนี้ คล้ายๆหนูเป็นแม่ชีอย่างเงี้ยนะ แล้วหนูก็เป็นแม่ชีปฏิบัติธรรมนั่นแหละ แสวงหาความพ้นทุกข์แล้วหนูก็ไปส่องกระจกเมคอัพ เมคอัพหน้า เข้าใจความหมายไหม
เข้าใจ
มันหมายความว่าไง
คือเหมือนว่ายังยังละทางโลกไม่ได้ด้วยประมาณนั้นหรือเปล่าคะ
เออ
ใช่เลยค่ะ
อยากนิพพานก็อยากนิพพานรักความสวยความงามว่า อยากสวย ก็ก็อยากสวยอยู่ มันก็เลยนี่แหละ ภาพมันก็เลยซ้อนๆกันเป็นแม่ชีก็เป็นแม่ชีเผลอๆก็ไปส่องกระจกเมคอัพสักที แต่งหน้าสักทีหนึ่ง เออนี่ก็แปลกมากเลยของเก่าของเราแต่ละคนนี่ อ๋อรู้ตัวทันอย่างนี้ดูก็เออค่อยๆไอ้ที่มันเมคอัพใบหน้าส่องกระจกทาปากแต่งหน้าทาปากหนูก็ หมายถึงว่าในใจอ่ะนะหนูก็ ไปพิจารณาอสุภกรรมฐานมรณานุสติ ให้มันตายเน่าเปื่อยผุพังให้เอามากเข้าไหมมันก็เดี๋ยวก็จะไอ้ตัวอยากอยากเมคอัพอยากสวยอยากงามยังติดติดติด ราคะเนี่ยอะไรมันก็จะค่อยๆจางไปหมดสิ้นไป เนาะใจมันก็จะสงบเองเพราะว่าหนูแสวงหาทางพ้นทุกข์มาก่อนแล้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะหลวงตา